5 เคล็ดลับป้องกันฝ้ากระจากแสงแดดนะครับ ผมเน้นฝ้ากระจากแสงแดดก่อนบางคนอาจจะเป็นฝ้าที่เรียกว่าฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนอันนั้นแยกกันก่อนแล้วกันฝ้ากระจากแสงแดดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปฏิกิริยาของแสง UVB นะครับที่กระทำกับผิวแล้วทำให้เม็ดสีผิวเราเนี่ยมันเพิ่มจำนวนขึ้นดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำเลยก็คือป้องกันดีกว่ารักษานะครับใครฟังคลิปนี้อยู่นะครับพิมพ์คำว่าป้องกันดีกว่ารักษาเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าถ้ารักษาจากงานวิจัยพบว่าฝ้าไม่สามารถรักษาหายขาดได้นะครับดังนั้นเราเน้นการป้องกันดีกว่าข้อที่ 1 คือเลือกกันแดดแบบ broad spectrum broad spectrum คือการที่สามารถกันได้ทั้ง UVA และ UVB ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีกันแดด Ultimate กับกันแดด Pure White 2ตัวนี้เป็นแบบ broad spectrum แต่ผมแยกกันกันแดด Pure White จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้าค่อนข้างแห้งนิดหนึ่งกันแดด Ultimate เนี่ยสามารถใช้ได้กับคนผิวมันเพราะว่ามันจะช่วยในการที่ไม่ทำให้หน้ามันขึ้นระหว่างวันด้วยนะครับใครอยากดูส่วนประกอบก็พิมพ์คำว่ากันแดดแล้วแคปหน้าจอนะไปขอทีมงานผมดูใน LINE @dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้การที่เราดู broad spectrum ให้ดูง่ายๆครับเขาอาจจะไม่ได้เขียนคำว่า broad spectrum อันนี้มันเป็นศัพท์ทางการแพทย์แต่สิ่งที่เราจะสังเกตคือเขาจะเขียนว่ากัน UVA และ UVB ส่วนจะ PA กี่บวกหรือว่า SPF เท่าไหร่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคำว่า broad spectrum ขอแค่มีคำว่ากัน UVA กับ UVB ก็พอแล้วข้อ 2สำคัญมากคือการทากันแดดซ้ำๆนะมีคนตกม้าตายเยอะมากคือคิดว่าตัวเองทากันแดดทุกวันตอนเช้าแล้วนะครับแล้วก็เอาหน้าตัวเองเนี่ยไป โดนแสงแดดเยอะตอนระหว่างวันเช่นไปเที่ยวทะเลขับรถไกลๆแล้วไม่ทากันแดดซ้ำผมบอกว่าต้องทาซ้ำใครก็ตามที่ทำงานอยู่ในที่ร่มตลอดโอเควันละ1ครั้งตอนเช้าแล้วแต่งหน้าคือจบได้แต่ใครก็ตามที่ต้องเดินทาง โดนแสงแดดระหว่างวันหรือมาเที่ยวแบบผมเนี่ยผมมาเที่ยวอย่างเงี้ยครับถ้าโดนแสงแดดระหว่างวันเนี่ยเราควรจะต้องมีถ้าใครยังไม่แต่งหน้าก็สามารถทากันแดดซ้ำได้ใครแต่งหน้าแล้วอาจจะต้องใช้กันแดดสเปรย์แต่ต้องบอกก่อนนะกันแดดสเปรย์ยังไม่มีงานวิจัยว่าต้องฉีดในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถช่วยกันแดดได้แต่ใช้ก็ดีกว่าไม่ใช้เนาะข้อ3นะครับมีสิ่งที่ดีกว่ากันแดดคือหมวกปีกกว้างๆนะครับหรือร่มที่เป็นสีเข้มดังนั้นจากงานวิจัยพบว่าถ้าเราอยากจะกันแดดได้ดีเนี่ยตัวกันแดดเพียงอย่างเดียวหรือสารกันแดดที่เราทาบนหน้าเนี่ยมันยังไม่พอครับใครไปทะเลหรือออกไปข้างนอกควรจะต้องมีหมวกปีกหรือไม่ชอบหมวกปีกกลัวผมเสียทรงให้กางร่มไปด้วยนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมจะมีร่มนะครับของ BMW เนี่ยที่แถมมาตอนซื้อรถนะอยู่หลังรถตลอดอยู่แล้วครับเพราะมันจะเป็นร่มสีดำอันใหญ่ๆหน่อยอยู่สามารถกันแสง UV เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าร่มเนี่ยเราควรจะต้องใหญ่เล็กแค่ไหนเขาบอกว่ายิ่งใหญ่ก็จะยิ่งมีงานวิจัยว่ามันจะป้องกันแสงเนี่ยที่เข้ามาถึงผิวหน้าเราได้ 90-95% เลย ข้อที่ 4 คือวิตามินกันแดดนะครับ มีความเชื่อที่ผิดบอกว่าวิตามินกันแดดเนี่ยสามารถป้องกันแสงแดดได้แทนกันแดดแบบทาผมบอกไม่จริงงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่าวิตามินกันแดดช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดบนผิวเช่นแสง UV กระทบบนผิวหน้าผมเนี่ยแล้วมันจะเกิดอนุมูลขึ้นตัววิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ช่วยลดโอกาสการอักเสบบนผิวได้แต่ยังไงก็แทนหมวกปีกไม่ได้แทนร่มไม่ได้แทนกันแดดแบบทาไม่ได้นะครับดังนั้นวิตามินทานได้เป็นตัวเสริมแต่ตัวหลักก็คือหมวกปีกร่มแล้วก็กันแดด SPF 50 กันได้ทั้ง UVA และ UVB นะครับใครอยากดูกันแดดหรือดูวิตามินที่ผมทานอยู่ก็ได้นะครับสามารถขอทีมงานผมดูได้พิมพ์คำว่ากันแดดก็ได้ครับแล้วก็สอบถามทีมงานใน inbox นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับผมอยู่ในประเทศไทยแล้วผมเป็นคนจีนแบบมีเชื้อสายจีน 100% เลยผมเป็นคนที่มีฝ้ากระง่ายดังนั้นผมเนี่ยจะเน้นป้องกันมากกว่ารักษานะครับพิมพ์คำว่าป้องกันดีกว่ารักษาไว้นะครับเราจะได้จำไว้ว่าเราจะตั้งใจป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเหตุเป็นฝ้ากระขึ้นรักทุกคนและขออวยพรทุกคนให้หน้าใสตลอดไปครับสวัสดีครับ